สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า Super Thanks ช่องของเราวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแล สุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ มาดูพลังงานสถานะไม่ชัดเจนนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เป็นอรันดอมนะคะอาจจะไม่ตรงกับท่านใดหรืออาจจะตรงกับท่านใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะขอบคุณค่ะสามใบความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณณวันนี้ณเดี๋ยวนี้ณตอนนี้ที่ทุกคุณคุณผ่านเข้ามาฟังขอสามใบนะคะความรู้สึกของเขา อืมรักคุณ ความรักคุณกับเขารู้จักกันจริงๆนะคะความรักคือสถานะไม่ชัดเจนไพ่สองถ้วยคือคุณกับเขาเข้าใจกันรักกันแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยจัดสรรระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะสองถ้วย สเตน <coughs> อัศวินเหรียญ พลังงานเขาคนนี้เขารู้สึก มีความรักมีความผูกพันเขาจะยอมคุณเชื่อฟัง มาเป็น แมวตัวน้อยๆให้คุณ คุณเท่านั้นที่เขาแบบ จะยอมสงบได้เพราะความรัก รักคุณรักมากเหลือเกิน มีมีใจให้คุณแล้วก็พร้อมที่อยากจะลงเอยกับคุณถึงขั้นแบบว่า อยู่กินด้วยกันมีบ้าน แล้วก็มีน้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเวลาคุณจริงๆนะคะเห็นไหมคะเทวดาตัวน้อยๆอยู่ช่องกลางระหว่างคุณแล้วคุณกับเขาก็ยื่นถ้วยให้กันน่ารักนะคะเนาะแล้วก็ อ่าสอง คุณยืนอยู่ข้างหนึ่งเขายืนอยู่ข้างหนึ่งแล้วก็มองไปข้างหลังเขานะคะข้างๆเขาก็มี สวนดอกไม้แล้วก็ เป็นธรรมชาติรักที่บริสุทธิ์รักไร้เงื่อนไข คุณกับเขาเหมาะสมกันคู่กันถึงยังไม่ได้สถานะแต่เขาก็รักคุณแบบมั่นคง รักแบบซื่อสัตย์จงรักภักดีคุณ สองถ้วยคือคุณ <coughs> คุณอาจจะแบบ มีเป้าหมายเดียวกันนะคะวางแผน อยากมีบ้านด้วยกันอย่างนี้นะคะบ้านเห็นไหมคะอยู่อยู่ข้างหลังนะคะนั่นแหละค่ะคุณจะได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ เขาจะยอมคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะยอมให้คุณลูบหัวลูบคางแล้วก็ เฉพาะคุณนะคะเป็นสิงโตเจ้าป่าแต่กลับมาสยบอยู่ที่คุณเพราะคุณก็ได้ความรักได้ค่ะก็ได้ความดีความเมตตาของคุณคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วแล้วเขาก็ ยอมรับ <coughs> นับนับถือคุณอัศวิน พร้อมที่จะเดินทาง take action แล้วนะคะ สามใบนี้บ่งบอกตัวตนของเขานะคะ เขาแบบ รักคุณมั่นคงนะคะ ไม่ว่าคุณถึงคุณยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ความรู้สึกผูกพันเขามีต่อคุณประมาณนั้นแหละค่ะ รักจนแบบ ยอมคุณได้นะคะ อะไรก็ยอมเธอประมาณนั้นแหละค่ะ สเตน คุณเป็น คุณมีเสน่ห์โดดเด่น มัดใจเขา เขาพร้อมที่จะ take action มุ่งหน้า ในความสัมพันธ์นี้ต่อไป ไม่ว่าสถานะ คุณกับเขายังจับต้องไม่ได้ แต่คุณกับเขามีกันและกัน อยู่ในใจกันเสมอ ลูกศรแผงศรมาถึงคุณ คุณมอบถ้วยให้เขา เขามอบถ้วยให้คุณ และเขาอนาคต คุณและเขาก็ รางวัล รางวัลของความซื่อสัตย์ จงรักภักดี นั่นแหละค่ะ อืม แล้วคุณก็จะมอบมงกุฎให้ สิงโตเจ้าป่าตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะคุณเลือกเขา อืม <coughs> มาดูความรู้สึกของเขานะตอนนี้ใบหนึ่งนะคะ The Star เขามีความหวังอันสดใส คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขาตามหาคุณมานานแล้ว คุณ พอเขาได้เรียนรู้ศึกษาดูใจกันมาสักพัก ระหว่างคุณกับเขาไม่ว่าคุณจะคบหาดูใจกันมาเนิ่นนานแค่ไหน The Star เขาเห็นคุณเป็น The Star <coughs> เขาจะ ปลดปล่อยพลังงานของเขา The Star ใบนี้บ่งบอกเขาเทน้ำ เทน้ำที่พลังงานที่แบบว่าเขาไม่ให้สถานะ ไม่ให้ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้จะจับต้องได้ประมาณนั้นแหละค่ะ เขารักคุณ คุณ The Star คุณแบบเป็นแสงสว่าง เขาจะคว้าดาวดวงนี้มาให้ได้ ถึงคุณจะอยู่สูงแค่ไหนเขาจะเอื้อมดาวดวงนี้มาให้ได้ The Star เขาเป็นคนที่แบบ <coughs> มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมเขานะคะ แต่กับคุณเขาจะมาสยบ หรือคุณก็ได้เป็น The Star เป็นที่รู้จัก ของคน รอบข้าง ความรู้สึกของเขาคือคุณดูดีดู perfect สำหรับเขา แล้วคุณจะเลือกเขาเหรอประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะว่า The Star เขาคิดคุณคิดมองคุณแบบว่า คุณปรับสมดุล balance ให้กับชีวิตตนเอง แบบรักธรรมชาติ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณก็เติมเต็ม ถ้วยหนึ่งเทแบบลงพื้นดิน ถ้วยหนึ่งเทแบบลงน้ำให้ปรับสมดุลให้น้ำ กลมกลืนกัน แล้วก็ถ้วยหนึ่งเทพื้นดินให้แบบ <coughs> ดอกไม้ พวก ธรรมชาติก็แบบ เจริญงอกงาม พืชพันธุ์ทหารอย่างนี้นะคะ อุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติอย่างนี้มีนกมีดอกไม้ ความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตเขาสว่างไสวเมื่อเจอคุณจริงๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ ความรู้สึกของเขา เขามี เขารักคุณ เขา เขาบ่งบอกว่าเขายอมคุณได้ทุกอย่าง แล้วก็ที่สำคัญเขารักคุณ คุณก็รักเขา เขารู้ว่าคุณกับเขารักกัน แต่เมื่อที่อดีตที่ผ่านมายังไม่ถึงเวลา แต่ณเดี๋ยวนี้อยากจะ take action คิดทบทวนอยู่ ม้าก็อยู่ข้างๆเขา เขาแล้วหนึ่งเหรียญ เขาก็พยายามจะ คิดทบทวนอยู่ จะทำยังไง ยังไงก็จะเดินทาง เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ใส่เสื้อเกราะ ดูแบบ <coughs> ตารางแบบดูแบบ เขาเรียกอะไรนะครับ การเดินทางอย่างนี้นะคะ เห็นคุณดีมากนะคะ The Star เขาได้ทบทวนปรับพื้นฟูสภาพจิตใจเขาแบบ อืม คงมั่นคง เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วก็ เป็น The Star เป็นที่แบบ เขายอมรับจริงๆนะคะ เขาศรัทธายอมรับนับถือเขา เขาจะเป็นกลับมาเป็นคนที่แบบน่ารัก เป็นสิงโตที่น่ารักประมาณนั้นแหละค่ะ มาดูแนวโน้ม <coughs> ที่เขาอนาคตใกล้ๆนี้นะคะ จะเขาจะทำยังไง โอ้โห แปดไม้เท้าออกมา กระเด็นกระดอนคือ เตรียมตัวได้นะคะ แปดไม้เท้าแบบ เขาเล็งเป้ามาถึงคุณแล้วนะคะ การเดินทาง จะส่งข้อความมาถึงคุณก่อน แล้วการเดินทางถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็ มาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แปดไม้เท้าบ่งบอกพุ่งทะยาน มีผู้ แบบ อืม เฉลิมฉลองกันนะนะคะ เร่ง เล็งเป้ามาถึงคุณ คุณอาจจะได้ของอะไรมีค่ามีราคาต่อเขา หรือเขาอาจจะมา ขอ ขอแบบให้คุณแบบ สถานะให้คุณนะคะ เพราะเขารักคุณเขาจะยอม เขาทบทวนดูแล้วนะคะว่า เตรียมตัวเดินทางแล้วก็พุ่งทะยาน มุ่งเป้ามาถึงคุณ เล็งเป้ามาถึงคุณ เขาจะมีอะไรให้คุณแบบเซอร์ไพรส์แบบ แบบมาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวประมาณนี้แหละค่ะ <coughs> อนาคตใกล้ๆนี้นะคะ ความรู้สึกของเขายังไงเขา take action ชัวร์ ก็หล่นออกมาเอง <coughs> วางดาบแล้วนะคะ ยอม ยอมคุณได้จริงๆ Strength ขยายด้วย เขายอมเพราะว่า เขายอมคุณเพราะว่าเขารักคุณจริงๆนะคะ รักแบบ ทั้งๆที่เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เขาแบบ ทิ่มดาบลงอยู่ข้างๆ แล้วก็นั่งคิดทบทวน ยอมลด ตัวตนของเขา ยอมลดอีโก้ ยอมได้ เพื่อคุณนะคะ เพราะความรักยังไงเขาว่า คุณเป็น The Star เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขา เขามีโอกาสได้คว้าดาวดวงนี้มา เขาไม่สามารถปล่อยให้ ดาว ของเขาหลุดมือไป แล้วที่สำคัญเขารักคุณแบบจริงจังจริงใจ ประมาณนั้นแหละค่ะ ถึงเขาค่อนข้าง <coughs> Strength มาขยายด้วยราชาดาบ เขาไม่เขาไม่ค่อยจะโรแมนติกนะคะ ใช่หรือเปล่าคะ เพราะว่า พลังงานของเขาแต่เขารักจริงรักจริงใจจริงๆนะคะ คิดทบทวนอยู่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะทำอะไรยังไงดีให้เหมาะสมให้คู่ควร กับคุณเตรียมพร้อม รับ ของควรจากเขาสิ่งดีๆจากเขาได้นะคะเร็วๆนี้นะคะในอนาคตใกล้ๆนี้นะคะ คุณเป็นโลกทั้งใบให้เขารักเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่แบบเขาตามหามานานเป็นเดอะสตาร์ของเขาคือ ดาวดวงเด่นของเขาคือเขาภูมิใจที่ว่า <coughs> ค่ะขออภัยนะคะ เขาคนนี้ส่วนมาก เขาไม่ค่อยจะเปิดใจให้ใครแต่เขารักใครรักจริงพอมาเจอคุณแบบ หลงความน่ารักหลงความอ้อล้อของคุณ หลงเสน่ห์คุณ นั่นแหละค่ะเขาอยากจะทำอะไรให้แบบว่า คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆนะคะคิดทบทวนมานานแล้วแล้วก็ จะยอมคุณทุกอย่างเขาไม่ยอมปล่อยให้คุณหลุดมือไปหรอกค่ะเพราะยังไง อืม มาดูกันต่อนะคะ อ๋อ <coughs> เป็นคนที่แบบอยากเข้ามา support คุณจริงๆนะคะอยากเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือคุณ อยากมาเป็นสายเปย์ช่วยเหลือดูแล ห่วงใย take care ดูแลเอาใจใส่ ไม่ให้คุณลำบากเขาคิดขนาดนั้นแล้วนะคะเขารักคุณ ด้วยความเมตตาด้วยความ คุณคู่ควร The Star คุณคู่ควรเขาคิดทบทวนมาดีแล้วนะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ใบแรกก็แบบคุณกับเขาเป้าหมายเดียวกันรักกันคุณก็รักเขาเก๋มองว่าเพราะว่าตัวตนของคุณ ตัวตนของเขาสองถ้วยแล้วก็มา The Star ความรู้สึกของเขาเขามองคุณแบบเลิศเลอ perfect มาก เห็นคุณเป็น The Star คุณอาจจะทำงานเป็น โลกโซเชียลหรือทำงานอะไรก็ได้หรือคุณเป็น The Star กันทั้งคู่ก็ได้นะคะประมาณนั้นละค่ะ อืม มีการ take action ชัวร์เร็วๆนี้ล่ะค่ะ อนาคตใกล้ๆนี้ อยากช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือคุณนะคะ ชีวิตเขาแบบว่า <coughs> สุขสบายแล้วนะคะ เป็นคนใจบุญใจดี อืม รักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมเนี่ยค่ะ เขามีความสุข ถ้าเขาได้ยื่นมือมา ยื่นมือมาช่วยเหลือคุณนะคะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ เห็นหน้าตาเขาไหมคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายหกเหรียญ เขาเต็มใจ ที่จะช่วยเหลือคุณ พร้อมครอบครัว นะคะ คุณรอได้เลยนะคะ จะมีความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรม อืม แล้วเขาจะทำยังไงต่อคะ โอ้โห คุณขา <coughs> รักคุณจริงๆนะคะ คุณจะได้แบบเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้แบบว่ามีคุณครอบครอง รักแบบบริสุทธิ์จริงๆ คุณคุ้มค่ากับการรอคอยเขาคุณ พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วค่ะว่าคุณ ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อเขา คุณคบหาดูใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ คุณกับเขาเข้าใจกัน ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่เคยช่วยเหลืออะไรคุณอยู่ แต่เขาช่วยเหลือคุณอยู่ลับๆก็ได้หกเหรียญ แล้วเขาก็อยากเปิดเผย อยากช่วยเหลือ support คุณ คุณเป็นคนที่สุขุมใจ อ่อนโยนอ่อนหวาน ใจเย็นใจดี นั่นแหละค่ะ เขาตกหลุมรักคุณ รักด้วยใจบริสุทธิ์สุด รักไร้เงื่อนไข อืม คุณจะได้ลงเอยกันกับเขานะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ <coughs> เจมาขอขยายความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณคิดยังไงกับเขา คุณคิดยังไงกับเขา ความรู้สึกคุณ ที่แน่ๆนะคะ เก๋มองดูแล้วนะ พลังงานออกมาดีดีของฝ่ายเขา เขาคิดถึงคุณดีมาก แล้วก็ คุณก็ ไพ่บอกมาแล้วนะคะ ว่าคุณกับเขาก็รักกันมาดู ความรู้สึกกับเขา คุณที่มีต่อเขามาดู แนวโน้มคุณจะได้แบบเนี้ย เขา take action แล้วนะคะ <coughs> ขับขออภัยนะ แนวโน้มคุณกับเขา หรือคุณคิดยังไงกับเขา อืม คุณพร้อมที่แบบว่า ถ้าสมมุติว่าคุณรอคอย ความสัมพันธ์ราชินีดาบบ่งบอก คุณกับเขาคู่กันนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า คุณคิดอยู่ในช่วงนี้หรือเปล่าคะ ถ้าสมมติว่าอันไหนที่ไม่ใช่คุณพร้อมที่จะตัดจบ move on เดินหน้าต่อไป แต่ลึกๆแล้วคุณก็ยังห่วงเขาเสียดายเขามาดูไพ่ขยายกันต่อ ราชินี คุณแบบว่า คุณถือดาบ แต่คุณไม่ได้ถือดาบแบบ ไปอย่างนี้นะคะ ของเขาก็ทิ่มลงข้างล่าง <coughs> ถึงคุณจะชิดอยู่บางครั้งบางคราว แต่คุณเนี่ยค่ะ ยังนั่งรอคอยเขาเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดจริง เขากลัวคุณนะคะ เขาถึงยอมคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นคุณเป็น The Star แล้วก็ Strength คือเป็นสิงโตเจ้าป่า เขาเป็นเห็นคุณเป็นคนที่จริงจังจริงใจ อืม มาดูความรู้สึก คุณก็มองเขาแบบ อืม เขาก็มีความรัก เป็นคนที่แบบ เอ่อ ไม่โรแมนติก แต่ <coughs> เขาก็รักคุณนะคะ ขอบ อืม ที่ผ่านมาอาจจะมีการขัดแย้งกัน แล้วมีการแบบ อืม <coughs> คุณคิด คุณคิดเกี่ยวระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาอาจจะเขาไม่มั่นใจเขายังขัดแย้งกับองค์กรเขาขัดแย้งกับความรู้สึกของเขาที่ผ่านมา แต่ณวันนี้นะเดี๋ยวนี้เขาอยากจะ take action ให้คุณรู้ไว้ว่าเขา <coughs> ขับขอไปให้คุณรู้ไว้ว่าเขารักคุณ เขายัง ที่ผ่านมาคุณมองเขาว่าเขายังจมปักกับในอดีตที่ผ่านมา อืม มาดูไพ่ขยายกันต่อ สี่ถ้วย อืม คุณมองเขาเป็นคนเก่ง คุณรู้ว่าเขาก็รักคุณ คุณกับเขาซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อกัน ยังรอคอยกัน ยังมั่นคงต่อกัน ถึงจะมีปัญหากันมั่งที่ผ่านมามี มีปัญหาขัดแย้งกัน มั่งนะคะ ไม่ค่อยจะลงรอยกัน ไม่ค่อยจะเข้าใจ แต่วันนี้เขาได้ตื่นรู้ เขาได้เข้าใจ เขาอยากจะ take action ให้คุณรู้ไว้ว่าคุณเป็น number one เป็นหนึ่งเดียว อยู่ในใจของเขารักมาก รักเหลือเกิน รักเยอะ ความรู้สึกของคุณ ความคิดของคุณเกี่ยวเกี่ยวกับเขา ณ ตอนนี้นะคะ <coughs> เขาเป็นคนที่แบบขยันสสร้างตนเองจนร่ำรวยฐานะมั่นคงในการเงินของเขาแล้วค่ะ เป็นคนที่ขยัน แล้วก็ขยันหมั่นเพียรความ เขา อืม เขาถึงได้คุณมัดใจคุณนะคะ เป็นคนที่แบบ อืม เป็นคนเก่ง <coughs> ความรู้สึกของคุณ เก๋มองว่า คุณรู้สึกว่าเขาเขามีความภาคเพียรในความรักครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขา เขาพิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วนะคะว่าเขาจริงจัง เขาจริงใจกับคุณ เขาต้องการแบบว่า อืม ลงเอยอยู่กินกับคุณประมาณนั้นละค่ะ เขาก็ถึงแบบ ปลูกต้นรักต้นนี้มาสักพักหนึ่งนะคะ เป็นคนที่สร้างตนเองจนแบบ มีฐานะมั่นคง แล้วพอมาเจอคุณนะคะ อืม คุณกับเขาถึงเวลาที่จะได้แบบว่าลงเอยกันจริงๆ เพราะว่าต้นรักต้นนี้คือออกดอกออกผล ถึงเวลาที่คุณจะได้ ลงเอยกันสุกงอม อืม เติมเต็มให้กันประมาณนี้ล่ะค่ะ น่ารักเนาะ แล้วแนวโน้ม <coughs> คุณอยากให้เขาทำอะไร ถามไปก็แล้วกันนะ อืม การเฉลิมฉลอง เอ่อ อยากให้เขา take action นะคะ คุณ แล้วคุณกับเขาจะได้หลุดพ้นสักทีใน ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่า กับความอึดอัดความแบบ อืม คุณจะได้หลุดพ้นในความ อืม <coughs> หรือ คุณอยากจะให้เขา กราบขออภัยนะคะ หรือคุณอยากจะให้เขาแบบหลุดพ้นความแบบว่าที่เขามีแบบ อืม อ่า เครียดวิตกกังวลใน ใน ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ อืม กินไม่ได้นอนไม่หลับนั่นแหละค่ะ คุณอยากจะให้เขาหลุดพ้นในตรงนี้นะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณภายในอนาคตใกล้ๆนี้แล้วก็ สองถ้วยก็ออกมาอีกนะคะ คุณกับเขารักกันและมั่นคง แล้วก็เนี่ยค่ะเตรียมพร้อมได้เลยนะคะ คุณจะได้เดินทาง ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ คุณแบบว่าสองถ้วยคือมีความรักล้นเปี่ยมเป้าหมายเดียวกัน พร้อมที่จะเดินทาง take care ดูแล เอาใจใส่ใจอกเอาใจเขามาใส่ใจคุณ คือคุณ <coughs> สมควรที่จะได้รับรักครั้งนี้นะคะ สองถ้วยสองถ้วยออกมา พลังงานของคุณ คุณก็รักเขา คุณก็เลือกที่จะหยุดอยู่ที่เขา พลังงานของเขาของคุณเห็นไหมคะ คนละสำหรับ ฉบับ <coughs> เฉลิมฉลองชูออกหน้าออกตา ต่างคนต่างมีกัน คุณเป็น The Star เป็นคนที่เขารอคอย ปรารถนา มาและจะ take action อืม คุณสงสารเขาเหมือนกัน อยากให้เขาแบบทำอะไรให้ถูกต้อง คองธรรม ให้เขาหลุดพ้น ในตรงนี้แล้วคุณก็อยากหลุดพ้น เอ่อ <coughs> บางคืนบางวันคุณก็เครียดวิตกกังวลเหมือนกันบางทีบางครั้งนะคะ อยากหลุดพ้น ใน สถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ต่อไปนี้จะสถานะจะจับต้องได้นะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ อืม <coughs> เขากับคุณรู้สึกโรแมนติกนะคะ <coughs> กราบขออภัยนะ มีความดึงดูด มีความโรแมนติกถึงกันและกันประมาณนั้นแหละค่ะ <coughs> มีใครสักคนอย่างที่ว่านะคะ ประเมิน อืม เขาไม่อยากจะเป็นเหมือนเดิม เมื่อคุณ ปลดปล่อยตนเอง เห็นตัวเอง เห็นคุณค่าตนเอง รักตนเอง ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วคุณจะมี ความรักดีๆ อย่างที่เขาที่แบบว่ารอคอยวันเวลาที่จะได้ลงเอยด้วยอยู่กินด้วยกัน ต่างคนต่างรักกันอย่างนี้นะคะ เมื่อคุณปลดปล่อยไม่ได้ ไปยึดติดอะไรมากมาย ปลดปล่อยตนเอง อยู่ในพื้นที่ของตนเอง รักตนเอง เห็นคุณค่าตนเอง เติมเต็มให้ตนเองนะคะ คุณจะมีแรงดึงดูด มีแรง ดึงดูด <coughs> ความโรแมนติก ที่ผ่านมาเขาประเมินอยู่ แต่ณวันนี้นะเดี๋ยวนี้เขาได้ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้ว คือคุณ เป็นรักแท้ของเขา <coughs> คนสองคนนะคะ เมื่อคนสองคนมาเจอกันนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญที่คุณสองคนมาเจอกัน เขาคิดอย่างนี้ว่า เขาคิด เขาคิดว่าอย่างนี้นะคะ กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เขาได้ แสดงว่าคุณกับเขาคบหาดูใจกันมาสักพักหนึ่ง แต่ <coughs> มีความผูกพัน มีความลึกซึ้ง เก๋ก็ไม่รู้ว่าคุณกับเขาคบหาดูใจกันมานานแค่ไหน แต่คุณไม่ได้ไปยึดติดอะไร แต่มีคุณมี passion มีความหลงใหล มีความดึงดูดต่อกัน นั่นแหละค่ะ เขาคิดว่าคุณและเขาเป็นคู่แท้กัน ตามหากันจนเจอ ปล่อยวางปัญหาควบคุมนะคะ ไพ่แบบปลดปล่อยตนเอง แล้วก็มาขยายด้วยปล่อยวางปัญหาควบคุม เมื่อคุณปล่อยวางไม่ได้ยึดติดอะไร ในความสัมพันธ์นี้นะคะ <coughs> อยู่นิ่งๆ ปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปประมาณนั้นล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ มีใครสักคน อยาก take care ดูแล เอาใจใส่คุณ เติมเต็มให้คุณ ประมาณนั้นล่ะค่ะ อืม คุณเป็นคนที่แบบเยียวยาปัญหาครอบครัว เยียวยาปัญหาให้กับตนเอง เยียวยา แบบ <coughs> เป็นพื้นที่ที่แบบเป็นเดอะสตาร์นะคะ เป็นคนที่มาเติมเต็ม ความรู้สึกที่เขาขาดหาย ความรู้สึกที่แบบ ต่างคนต่างค้นหาใครสักคนมาเติมเต็ม ส่วนที่ขาดหายไปประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่งงานออกมาด้วยนะคะ <coughs> ความรู้สึกโรแมนติก แล้วก็เขาคิดว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขาเร็วๆนี้ แล้วก็แต่งงานก็ออกมา จะมีการ <coughs> พูดคุย ใจสู่ใจ สนทนาใจสู่ใจ จะมีบางพลังงานจะให้จะเลื่อนให้ สถานะคุณ เพราะคุณกับเขาได้เลือกกันนั่นแหละค่ะ บ่งบอกตัวตนของคุณและเขาต้องการกัน มี มีความผูกพันลึกซึ้ง มีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนาใจสู่ใจ แล้วมีแรงดึงดูด มีเสน่ห์ต่อกัน <coughs> คุณมาเติมเต็มให้กันและกัน เป็นพื้นที่ที่แบบ <coughs> เป็นพื้นที่แบบเยียวยา ความรู้สึก ส่วนที่ขาดหายไปนะคะ เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข อืม จะมีการพูดคุยเจรจา จะ take action มาแบบ กระทันหัน แบบไม่ทันตั้งตัว ประมาณนั้นแหละค่ะ แปดไม้เท้าออกมา เป็นแปดไม้เท้าที่แบบ <coughs> take action เร็วๆนี้แหละค่ะ แล้วการ จะมีใครสักคนโดนขอแต่งงาน ถ้าเป็น random นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม random เนี่ยค่ะ อาจพลังงานโดยรวม ประมาณนั้นล่ะค่ะ จะมีการเยียวยา <coughs> ความรู้สึกอย่างที่ว่านะคะ เยียวยาส่วนที่ขาดหายไป คุณเติมเต็มให้เขา เขาเติมเต็มให้คุณ เพราะคุณปลูกต้นรักต้นนี้รดน้ำพรวนดินถึงจะมี เวลาที่แบบว่า ห่างเหินกันมั่ง เวลาที่แบบไม่ค่อยจะรู้ มีเวลาให้กันมั่ง แต่คุณกับเขามีกันและกันอยู่ในใจอยู่เสมอประมาณนั้นแหละค่ะ อืม ถึงขั้นแบบว่าบั้นปลายชีวิตถึงแบบลงเอยถึงขั้นแต่งงาน ประมาณนั้นแหละค่ะ คุณมีค่ามีราคาต่อใจเขามาก แล้วเขาก็ที่สำคัญ เขารักคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พอเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้คุณคุณนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดี สุขภาพ ร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ